เอาละครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เกม Samkok MOE กับผมนายขนดกเช่นเคยนะครับและใน part ที่แล้วท่านผู้ชมจำกันได้หรือเปล่าที่เราไปสุ่มกาชาอุปกรณ์กันนะครับโอ้โหบอกเลยว่าได้ของดีๆมาเพียบเลยแต่ปรากฏว่าผมดันไม่มีตัวละครดีๆไปใส่ของพวกนั้นซะงั้นนะฮะใน part นี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะแก้มือซะหน่อยนะครับนี่ด้วยการมาสุ่มกาชาอุปกรณ์เหมือนเดิมแต่ว่าในรอบนี้เนี่ยเราจะมาสุ่มกาชาตัวละครกันด้วยนี่โอ้โหบอกเลยว่าน้อง UR คนนี้ผมโคตรอยากได้เลยท่านผู้ชมอ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวผมดูก่อนว่าตอนนี้ผมมีเงิน cash อยู่โอ้โหมีเงิน cash อยู่ 6,600 ท่านผู้ชมแล้วก็มีตั๋วฟรีอยู่อีก51ใบนะครับและนอกจากนั้นนะครับผมยังมีสุ่มฟรีรายวันอีก1ครั้งด้วยนี่เนี่ยขอดูกาชาอาวุธหน่อยนะฮะในส่วนของกาชาอาวุธเนี่ยผมก็มีตั๋วฟรีอยู่ทั้งหมด21ใบเลยนะครับแต่ว่าท่านผู้ชมผมว่ามันยังไม่พอนะครับนี่เดี๋ยวเราจะไปหาดูพวกตั๋วถูกๆมาสุ่มกาชาเพิ่มกันนะครับโดยนะครับนี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในส่วนของกิจกรรมของทางตัวเกมเลยนี่เดี๋ยวเราจะไล่ดูทีละอันนะครับว่ามีอันไหนที่มันพอจะทำให้เราเนี่ยได้ตั๋วถูกๆมาใช้ได้บ้างอุ้ยโอ้โหตัวนี้เหลือเวลาอีกแค่2วันด้วยนะครับเฮ้ยตัวนี้โคตรดีเลยท่านผู้ชมราคาลดลงมานะครับ10ใบหรือ906โอ้โหจัดไป1ทีสวยๆแล้วก็นะครับอันนี้ก็โอ้โหลดราคาอีกแล้วนะฮะนี่อาจจัดไปเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับที่เหลือตัวกาชาหมดแล้วแต่ว่าของพวกนี้ก็ของดีๆอย่างนั้นเลยนะแต่เราจะไม่สนใจนะครับเราจะไปสุ่มกาชาหาพวกมันกันดีกว่านี่เดี๋ยวดูก่อนมีอะไรอีกหรือเปล่าชึบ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 โอเคที่เหลือไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับไปทีนี้นะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมว่าเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับโดยเราจะเริ่มจากกาชาตัวละครก่อนเลยท่านผู้ชมนี่เพราะว่าเรามีบัตรฟรีด้วย1ใบนะครับเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งตอนนี้นะครับในตู้กาชาเนี่ยมีเลท UR นะครับอยู่ทั้งหมดกี่ตัววะน่าจะ5ตัวนะครับนี่โอ้โหมีกวนอูนะครับ1ตัวแล้วก็มีเล่าปี1ตัวนะครับนี่มีโจโฉด้วยมีซุนฮกนะครับแล้วก็มีซูมาอี้นะครับนี่โหเหมือนแวมไพร์เลยว่ะซูมาอี้อะไรวะนี่แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นโจผีเฮ้ยโอ้โหโจผียังน่ารักเลยท่านผู้ชมมีเขาด้วยแม่แล้วก็นี่โอ้โหซุนเทียนะครับเฮ้ยเดี๋ยวตัว UR มีเยอะเลยเนี่ยลิปโป้ด้วยแม่แล้วก็มีตัวผู้หญิงสวยๆหลายตัวเลยนะครับโดยเฉพาะน้องคนนี้ผมโคตรอยากได้เลยนะฮะอ่ะเอาเป็นว่าในเมื่อ UR มันเยอะขนาดนี้นะครับเราไปจัดหนักกันเลยดีกว่านี่ตอนนี้ผมมีตั๋ว61ใบแล้วนะแต่ก่อนอื่นนะครับขอจัดฟรีไปก่อนหนึ่งทีหวดไปไอ้น้องสาวนี่ดูท่าเปิดกาชาซะก่อนได้ SSR 1ใบท่านผู้ชมเฮ้ยจริงมะนี่โอ้โหเดี๋ยว SSR นี่มันคือตัวรอง top ของเกมเลยนะทำไมมันได้ง่ายขนาดนี้วะโอ้ยอ่ะเดี๋ยวเราจะจัดต่อแต่คราวนี้เราจะจัดแบบ10ทีนะครับไปถ้าพร้อมแล้วก็ let's go บรึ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 บดูท่าเปิดกาชาซะก่อนท่านผู้ชมโอ้โหได้ SSR มาอีกแล้วนะฮะอย่างเฉียบนี่โอ้โหน่ารักด้วยอ่ะเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนโอ้โหท่านผู้ชมได้เศษมาบานเลยนะครับแล้วก็ได้เป็นตัว SSR มาเลย1ใบนะครับเอาล่ะทีนี้นะครับเรามาจัดกันต่อเลยดีกว่าแม่เอ้ยเดี๋ยวเกมนี้กาชามันไม่เกลือเลยนี่หว่าโอ้โหนั่นไงคุณได้อีกแล้วอะไรวะนี่ โอ้ยเทพเกลือเทพเกลือมันต้องเกลือดิวะโอ้ยได้ตัว2ตัวเลยว่ะเฮ้ยท่านผู้ชมมันดีมากนะฮะแต่ว่า UR หายไปไหนทำไม UR ไม่ออกโอ้โหอันนี้ SR นะครับอันนี้ SR นะฮะเดี๋ยว UR UR U โอ้โห UR ไม่มาท่านผู้ชมเหลืออีกแค่31ใบเท่านั้นนะครับเฮ้ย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 นี่เคี่ยนมันเข้าไปบรึบโอ้โห ตั้งโต๊ะก็มานะครับมาทีนี้มีไหนอีกเนี่ยโอ้โห SR อีกแล้วคือตอนนี้บอกเลยว่าตัวละครผมเหลือเฟือมากนะครับโอ้โหน้องคนนี้แจ่มว่ะมาต่อไปนะครับบรึบ โอ้โหตั้งโต๊ะได้เบิ้ลท่านผู้ชมแล้วทีนี้นะครับพอเราได้ตัวไหนเบิ้ลเนี่ยมันจะแปลงมาเป็นเศษนะครับเห็นไหมผมได้50ชิ้นเลยนะแล้วเศษพวกนี้นะครับมันก็เอาไปใช้ในการเพิ่มดาวตัวละครนั่นเองเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมพาไปเพิ่มดาวตัวละครด้วยนะทีนี้เหลือ21ครั้งนะครับจัดไปงามๆลูกพ่อ UR UR เฮ้ยเดี๋ยวเศษ UR มันก็ไม่มาหรอวะนั่นไง SSR มาอีกแล้วนะครับโอ้โหตัวนี้เท่โอ้โหท่านผู้ชมดู skill มันดิโอ้โหมันปั่น skill นะครับเดี๋ยวเหลืออีก11ครั้งนะครับเดี๋ยวผมขอออกไปดูแป๊บหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ทำไม UR มึงไม่ออกเลยมันมีชิ้นส่วนนี่เศษชิ้นส่วนนะครับชิ้นส่วนนี่รู้สึกว่า จะไม่มี UR เลยนะท่านผู้ชม ว่าจริงด้วยไม่มีชิ้นส่วนของ UR นะครับส่วนขุนพลเนี่ยมันก็จะมีทั้ง SSR นะครับ SR แล้วก็ UR ด้วยฉะนั้นท่านผู้ชมถ้าผมอยากได้ตัวละคร UR เนี่ยผมต้องสุ่มแบบเป็นตัวเท่านั้นนะครับคือจะมาสุ่มแบบได้เป็นเศษเหมือนพวก SSR เนี่ยไม่ได้นะเนี่ยเคียนเข้าไปเคียนเข้าไป โอ้โหเอ้ยเดี๋ยว อันนี้กูกดอะไรไปกดแบบทีเดียวดีกว่ามา10ทีนะครับนี่จัดไปรอบสุดท้ายของเราแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะโยกไปสุ่มอุปกรณ์กันบ้างดีกว่านี่โอ้โห มันมาไม่ซ้ำกันเลยวะเฮ้ยจัดไป1ทีบรึบโอ้โหอันนี้ตัวซ้ำท่านผู้ชมดีเลยจะได้เอาไปอัพดาวกันนะครับเอาล่ะทีนี้นะฮะถ้าผมจะสุ่มต่อเนี่ย10ครั้งนะครับมันใช้เงิน cash อยู่ 2,280 cash ด้วยกันนะครับแต่เมื่อกี้ท่านผู้ชมจำได้หรือเปล่าเราซื้อมา10ครั้งแค่960 cash เท่านั้นนะฮะบอกเลยว่ากิจกรรมเมื่อกี้เนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับเพื่อนๆนะครับสามารถเข้าไปซื้อตั๋วพวกกาชาอุปกรณ์นะครับแล้วก็กาชาตัวละครแบบถูกๆกันได้ด้วยนะครับอ่ะทีนี้เรามาสุ่มในส่วนของกาชาอาวุธกันบ้างดีกว่านี่คือเรามีตัวละครเยอะแล้วไงตอนนี้ไม่กลัวแล้วเราจะต้องหาอุปกรณ์แบบว่าแจ่มๆนะครับนี่ปึ๊บ10ทีจัดไปลูกพ่อบึบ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 เฮ้ยสีทองไม่มาเลยเหรอวะ เอ้ยโอ้โหได้มา1อันนะครับนี่คัมภีร์สีทองนะครับจัดไปทีหนึ่งยึบโอ้โหได้มาอีก1อันซ้ำด้วยไอ้ห่ำเอ้ยได้ซ้ำเฉยโอ้โหท่านผู้ชมรอบนี้ไม่ได้เหมือนว่าความเกลือมันเริ่มจะมาแล้วนะครับตอนนี้โอ้โห กูไม่ได้พูดเลยมึงมาเยอะไปไหมนี่1 2 3 4 5โอ้ยมึงมา5ชิ้น แล้วก็สุ่ม10 ครั้งนะครับของอุปกรณ์เนี่ยมันจะใช้แค่680 cash เท่านั้นนะฮะมาลุยกันเลยดีกว่าโบรเข้าให้1ทีนะครับนี่โอ้ได้อีกแล้วเฮ้ยท่านผู้ชมผมว่าก่อนอื่นนะครับที่เราจะไปสุ่มผมเหลือ cash อยู่โอ้ 4,000 เลยนะครับ 3,900 เราไปดูกิจกรรมของตัวเกมดีกว่าว่ามันมีวิธีเอาเงิน cash ไปใช้ซื้ออะไรแบบถูกๆได้บ้างหรือเปล่านะครับซึ่งตอนนี้นะฮะโอ้โหกิจกรรมเดี๋ยวขอไล่ดูทีละอันเลยก็แล้วกันคือผมจำได้เว้ยว่ามันมีกิจกรรมที่มันมีของแบบถูกๆนะครับแจกเราอยู่เดี๋ยวขอชมแป๊บหนึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่นะฮะเดี๋ยวผมขอหาแป๊บหนึ่งท่านผู้ชมท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเราก็เจอกับกิจกรรมลดราคาเข้าให้แล้วนะครับนี่เข้ามาตรงนี้เดี๋ยวพามาดูเข้ามาที่หน้ากิจกรรมด้านบนนะครับนี่ตรงนี้ที่เอาเมาส์วงไว้นะครับเสร็จแล้วนะครับให้ท่านผู้ชมลงมาที่ด้านล่างนะครับคำว่าลดราคาเลยโดยมันจะมีนี่วันที่1นะครับ2 3 4 5ของผมเนี่ยโอ้โหเหลือเวลาแค่2วันเท่านั้นนะฮะฉะนั้นเรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่าเขามีอะไรแบบแจ่มๆให้เราซื้อบ้างหรือเปล่านะครับเขาบอกนะครับว่าเจ้ากล่องตัวนี้เวลาเปิดมานะครับเราจะได้ขุนพลระดับ SSR 1 ตัวเลยนะแต่ว่ามันจะสุ่มนะครับว่าเราเนี่ยจะได้ตัวไหนนั่นเองนะผู้ชมแต่ว่าขุนพลเรามีเยอะแล้วไงอันนี้ผมเว้นไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับและทีนี้นะครับต่อมาโอ้โหหินผลึกนี่ก็น่าสนนะครับแต่เอาไว้ก่อนเราจะต้องเอาของที่มันแบบว่าแจ่มๆเลยท่านผู้ชมมีคัมภีร์ตัวนี้นะครับได้แบบโอ้โห5เล่มเลยนะฮะแล้วก็แต่มันลด 20% เดี๋ยวผมขอหาอันไหนที่มันแบบว่าลดเยอะๆนะครับนี่23เอ้ยโอ้โหมีตัวละครด้วยนะครับแบบเลือกได้เลยนี่ตัวนี้นะครับแต่ว่าราคานะท่านผู้ชมเหลือ 1,500 ไข่ทองนะครับจาก 5,000 เลยนะแม่แต่ว่าตัวนี้แม่ตัวละครอีกแล้วนะครับตัวละครผมเยอะแล้วไงทีนี้มาถึงเครื่องรางนะครับเฮ้ยโอ้โหอันนี้เครื่องรางระดับสูงเลยนะราคาปกติเนี่ย 10,000 cash เลยนะครับเขาลดเหลือแค่ 3,000 cash เท่านั้นนะฮะแล้วก็นี่ของวันที่6โอ้เฮ้ยเดี๋ยวมันมีแต่แจ่มๆทั้งนั้นเลยนะครับยิ่งวันที่7เนี่ยได้เป็นอาวุธสีทองเลยนะท่านผู้ชมเอาล่ะท่านผู้ชมทีนี้นะครับผมเหลือเงิน cash อยู่อีก 3,993 cash ด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเงิน cash ทั้งหมดที่มีเนี่ยมาทำการสุ่มหาอุปกรณ์กันดีกว่าเพราะตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าตัวละครระดับ SSR ของเรามันจะเหลือเฟือเหลือใช้เหลือเกินแล้วนะฮะทีนี้มันก็อยู่ที่อุปกรณ์แล้วล่ะว่าผมเนี่ยจะได้อุปกรณ์แจ่มๆมาใส่ได้เยอะขนาดไหนนะครับไปเริ่มกันเลยดีกว่า let's go นี่แบบ10 ครั้งกันเลยทีเดียวท่านผู้ชมโบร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 โอ้โหเฮ้ยได้สีทองแบบเยอะมากท่านผู้ชมได้4ชิ้นเลยนะครับทีนี้เราจะจัดต่อไปอีกนะครับ10 ครั้งโอ้โหได้มาอีก2เฮ้ยทำไมมึงสุ่มกาชามันแจกเยอะจังวะเนี่ยโอ้โหได้2ได้3ได้4ทุกรอบเลยท่านผู้ชมเอามาให้หมดเอาโอ้โหรอบนี้ไม่ได้เลยว่ะไม่เป็นไรนะครับช่างมันยังไงเราก็ได้มาเยอะแล้วแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าเงิน cash ผมจะเกลี้ยงแล้วนะครับไปท่านผู้ชมทีนี้เราไปดูดีกว่านะครับว่าของที่เราสุ่มได้มาเนี่ยเราจะยัดอะไรใส่ตัวไหนได้บ้างนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขอดูแป๊บว่ามันมีตัวไหนนะครับที่ผมเนี่ยสามารถที่จะอัพดาวได้บ้างนะครับอย่างตัวนี้นะฮะเตียวหุยโอ้โหเศษยังไม่ครบเลยนะครับและเราก็นี่ไล่ดูทีละตัวเลยท่านผู้ชมชึบโอ้โหจูลงผมอัพได้แล้วนะครับจัดไปสวยๆลูกพ่อบรึบไอ้โอ้โห โดยการอัพดาวของเจ้าเกมนี้เนี่ยท่านผู้ชมเขาจะเปิด skill ช่องใหม่ๆเพิ่มมาให้เราด้วยนะครับฉะนั้นผมบอกเลยนะว่ายิ่งใครได้ตัวละครซ้ำเยอะเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหโคตรเทพเลยนะครับมาต่อมานะครับนี่ตัวนี้ยังไม่ได้ยังโอ้ตัวนี้อัพได้นะครับนี่จัดไปเราจะอัพดาวไปให้หมดเลยนะครับชืบเปิด skill ใหม่มาเรื่อยๆนะฮะนี่ปรึ๊บปรึ๊บโอ้อันนี้ก็อัพได้นะครับเป็นระดับอะไรเนี่ย SR นะฮะเอามาก่อนเอามาก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเอาตัวละครที่มันไม่ได้ใช้งานนะครับไปยืนประจำไว้ตามหัวเมืองนะผู้ชมเพื่อที่จะรับพวกของรางวัลด้วยนะครับปรึ๊บปรึ๊บปรึ๊บนี่โอ้โหตั้งโต๊ะนะครับ <laughs> ตั้งโต๊ะมาถึงก็อัพเวลได้เลยมาทีนี้เราจะไปเรื่อยๆนะครับนี่โอ้โหเฮ้ยรู้สึกว่าการสุ่มกาชารอบนี้จะโคตรคุ้มเลยนะเพราะว่าเราได้ตัวละครมาค่อนข้างเยอะนะครับและที่สำคัญเนี่ยตัวละครของเราสามารถอัพดาวได้แบบกระจุยกระจายเลยนะครับอ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนตัวหลักที่ผมจะเล่นเนี่ยก็คือเจ้าจูล่งตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองใส่อุปกรณ์กันดูดีกว่านะครับนี่ว่าอุปกรณ์ที่เราได้มาเนี่ยมันใส่ให้ตัวละครไหนได้บ้างท่านผู้ชมเริ่มจากตัวหลักของเราเลยนะครับจูล่งนี่เดี๋ยวผมจะมาที่นี่ปลุกเสกตัวนี้เลยนะครับเสร็จแล้วเราจะไล่ดูทีละอันท่านผู้ชมนี่อย่างเกาะนะครับผมอัปเกรดได้แล้วแล้วเวลาอัปเกรดเจ้าอุปกรณ์พวกนี้นะท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าว่านอกจากที่เราจะได้ค่า status ด้านบนเพิ่มแล้วนะครับมันยังมีค่า status พิเศษนะครับสำหรับการปลุกพลังด้วยนี่อยู่ที่ด้านล่างเลยแล้วบวกโคตรเยอะเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมจาก 3,000 นะครับเป็น 7,500 เลยเอาล่ะทีนี้นะครับจัดไปสวยๆบรึบเข้าไป1ทีนะครับแล้วก็อันนี้อัพต่อได้ไหมไม่ได้แล้วนะฮะมาต่อมาที่กางเกงนะครับรองเท้าโอ้รองเท้าผมมี2ชิ้นเลยว่ะจัดไปนะครับนี่อัพได้2รอบเลยนะครับแล้วก็ถุงนี่โอ้อัพได้อีกแล้วนะครับเอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะครับรู้สึกว่าเราจะเกิดปัญหาขึ้นแล้วนะครับเพราะวัตถุดิบในการปลุกพลังอุปกรณ์เนี่ยดันขาดไปนะครับนี่เจ้าหินดาวตัวนี้เลยโดยวิธีการได้รับนะครับเขาบอกว่าโอ้โหได้จากการสุ่มกาชาท่านผู้ชมแต่ผมจำได้ว่ามันสามารถใช้ผงดาวแลกได้นะนี่โหมาถึงก็จัดเลยครับผมซื้อไปนี่แล้วก็จัดไปอีกนะครับนี่ซื้อไปเรื่อยๆของมันต้องใช้นะครับเราจะจัดไปมีเท่าไหร่เราจะจัดไปนะครับเอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเราก็ได้หินดาวมาเรียบร้อยแล้วนะครับไปปลุกกันต่อชึบเรียบร้อยเอาละครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้ก็คือการสุ่มกาชาปองของเกมที่มีชื่อว่า Samkok MOE นั่นเองนะครับแล้วเดี๋ยวในคลิปหน้านะฮะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาจัดทีมตัวละครกันดีกว่าเพราะตอนนี้เนี่ยผมมีตัวละครโคตรเยอะเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะใช้เทคนิคการจัดทีมยังไงกันบ้างนะครับและสุดท้ายนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับก็อย่าลืมเลื่อนลงไปที่ใต้คลิปแล้วก็ช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะฮะอย่าลืมกดติดตามช่องนายขนดกเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม